ฟุตบอลคืนนี้มีคู่ไหนน่าชมกันบ้าง สามารถรับชมกันได้ ยังไงฝากพี่ๆทุกท่านกดติดตามกดถูกใจ และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ พี่ๆท่านใดชอบบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการ น้องมีกลุ่ม รันกลุ่ม 24 ชั่วโมง พิกัดหน้าโปรไฟล์ค่ะ สำหรับฟุตบอลคืนนี้ 1 คู่ที่น่าสนใจพบกันเวลา 23 นาฬิกาไอซ์แลนด์พบกับอังกฤษ ผลการพบกันของทั้งสองทีม 10 นัดที่ผ่านมา อังกฤษชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 5 ไอซ์แลนด์ชนะ 3 เสมอ 5 ถือว่าไอซ์แลนด์ยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับอังกฤษนั่นเอง สำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างไอซ์แลนด์ พวกเขาไม่มีแกนหลักตกหล่นและถูกเรียกตัวมาครบเซตในสัปดาห์นี้ ด้านแท็กติกเชื่อว่าจะวางระบบตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่าง 3-4-3 ตามเดิม ด้านแดนกลางคาดว่าจะส่งวิลสมอลโบนกับเจสันไนท์ปักหลัก แกนกลางโดยมีเคซี่ อดัม และแซมมี่ ออกสตาร์ทเป็นแนว 3 ประสานแดนหน้า เรามาดูอังกฤษทีมเยือนกันบ้างดีกว่า ลีคาสลีย์อดีตกุนซืออังกฤษชุด U21 ถูกดันขึ้นมาแทนที่แกเรธ ซาเกต ที่ประกาศอำลากันไป ซึ่งเกมนี้จะไม่มีโคลพาเมอร์ ออลลี่ วัตกิน และฟิลโฟเดน ที่ถอนตัวเนื่องด้วยจากร่างกายไม่สมบูรณ์ ส่วนแกนหลักจากชุดครองแชมป์ยูโรที่เหลือ ถือว่าติดทัพกันทั่วหน้า ส่วนการจัดทัพในเกมนี้คาดว่าวางระบบ 4-3-3 พร้อมกับเลือกใช้งานบูกาโยซาก้า แฮร์รี่เคน และแอนโทนีกอร์ดอน ในแดนหน้า ถ้ามองกันในภาพรวม คู่นี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีก็ว่าได้ ซึ่งตลอดการพบกันในรอบ 4 ครั้งหลัง ส่วนใหญ่จะเป็นการหลุดไปเสมอ และทางอังกฤษเอาชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้ง ทั้งที่คุณภาพของอังกฤษจะเหนือกว่าหลายช่วงตัว แต่ก็มักจะออกแรงเหนื่อยฟรี มาในเกมนี้อังกฤษจะขนดาวดังติดทัพค่อนข้างเต็มสูบ แม้จะมีแข้งตกหล่นไปบ้าง แต่คุณภาพที่เข้ามาทดแทนนั้น รวมถึงนักเตะตัวสำรอง ช่วงทัวร์นาเมนต์ ต่างเป็นแข้งระดับหัวกะทิกันทั้งนั้น กับเกมที่เว้นคั่นจากเกมลีกเห็นอยู่บ่อยครั้งที่นักเตะอาจจะเล่นไม่สุดตัวนัก เพราะต้องเซฟตัวสู้ในศึกลีก แต่ด้วยราคาที่วัดแค่1ลูก มองโอกาสชนะก็น่าจะอยู่ที่อังกฤษ หรือไปลุ้นกันในสกอร์ขาดก็ไม่เสียหาย จบกันไปสำหรับทีมที่อยากให้เชียร์ในคืนนี้ ถ้าความคิดเห็นตรงกันตามกันได้ ถ้าความคิดเห็นต่างพี่สวนทางได้เลยสำหรับฟุตบอลออกได้สามหน้าอยู่แล้ว ถือว่าในค่ำคืนนี้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆ ใครชอบก็ตาม ยังไงน้องฝากช่องพิกัดหน้าโปรไฟล์ด้วยนะคะ